นี่มันหมายความว่าอะไร ไปเว้ย พูดมาชัดเจน นี่มันอะไร หลินเฟิง นายทำให้ฉันเจ็บปวดนะ ปล่อยมือซะ นายจะทำอะไร นี่ ฉันยังไม่ได้คิดว่าคุณเป็นอะไร นอกจากพี่ชายของฉัน ฉันคิดว่าคุณเป็นพี่ชายของฉันมาโดยตลอด และไม่ได้มีเจตนาอื่นใดด้วยซ้ำ หากสิ่งใดที่ทำให้คุณเข้าใจผิด ฉันขอโทษ คุณด้วยนะ เธอกำลังบอกว่าเธอหลอกฉันตั้งแต่ต้นจนจบเลยอย่างนั้นเหรอ เน่ เดิมทีนะก็แค่ตัวสำรองที่ไร้ค่า <laughs> ยังไม่รีบออกไปอีกเหรอ นี่พวกเขาทำอะไรกันนะ มีคนตีกันเพื่อแย่งผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ <laughs> หงหลิน เฉิงเฟิงโปรดใจเย็น หากพวกคุณได้รับบาดเจ็บเพราะฉัน ฉันจะรู้สึกเสียใจแทนพวกคุณทุกคนเลยนะ โอ้ย นี่ มันโดนฉันนะ ในนี้ห้ามไม่มีการต่อสู้ คุณทำผิดกรุณาออกไปด้วย นี่ ฉันน่ะลูกค้า VIP เด้รปภ คุณต้องการให้ฉันออกไปเหรอ ขอไปครับ นี่คือคำสั่งของเจ้านาย ฮะ อะไรเนี่ย คุณฝ่าฝืนกฎของเรา เราได้ใส่คุณไว้ในบัญชีดำของร้านค้าแล้ว ถ้าคุณเข้ามาอีกครั้งแล้วก็ เราจะไม่รังเกียจที่จะใช้มาตรการบีบบังคับ หงหลินฉันขอโทษ นี่เป็นความผิดของฉันทั้งหมด ฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหา ฉันไม่ต้องการให้สิ่งต่างๆ กลายเป็นแบบนี้ ผมเข้าใจ <laughs> ปรากฏว่าเธอพูดถูก ฉันไร้เดียงสาเกินกว่า ที่คิดว่าคุณต้องการฉันจริงๆ ฉันโง่มาตลอดเลยเหรอเนี่ย ไปเว้ย คุณไปจัดการความสัมพันธ์ระหว่างไอ้คนตัวนั้นก่อนนะ ก่อนหน้านี้ ฉันคิดว่าเราไม่ควรพบกันอีกแล้ว นี่มันอะไรเนี่ย มันกลายเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกัน คุณลูกครับ เรื่องนั้นได้รับการจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะครับ เดี๋ยวเขายังไม่ได้รับการสั่งสอนที่เหมาะสม สั่งคนให้ไปจัดการเขาอีกครั้ง ตะบันหน้ามันเลย คุณลูกครับ ในระดับนั้นก็ยังคงเป็นนักวิชาการ และผู้คนได้สอนบทเรียนให้ก่อนแล้ว ถ้าข่าวเรื่องนี้ ไปถึงคุณนายแล้วก็ ถ้ามาดามรู้ว่าคุณเป็นคนทำ อ่ะ งั้นบันทึกไว้ในบัญชีก่อนแล้วกัน เตรียมรถไปโรงเรียน ลี่เสียง ครับ นั่นรถใครนะ มันดึกมากแล้วเขามารับนักเรียนที่กำลังเรียนตอนเย็นหรือเปล่านะ คุณนาย คุณรู้ได้เตรียมการไว้แล้วโปรดมากับผมด้วย พี่จินเจ๋อ นี่ พี่จินเจ๋อจะเซอร์ไพรส์อะไรฉันเหรอ รอสักแป๊บนะ อีกเดี๋ยวก็รู้แล้ว